บ๊ายบายหาดไม้ขาว ห้ามลงเล่นน้ำ นั่งสามล้อคนละ20 บาท นางงามจำเป็น คุณลุงมาส่งคนละ20 บาท ระยะทางวิ่งกลับ2 กิโลเมตร หนทางจะเลียบหาดตลอด หาดไม้ขาว
เย็นอ่ะเย็นดีอ่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยมีคนเที่ยวเท่าไหร่ จะเห็นว่า ปิดเป็นบางที่ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปะปาย ลูกค้าก็เข้ามาเยอะอยู่เนาะคุณลุงเนาะ
นะครับ
ลูกค้าเข้ามาเยอะอยู่เนาะ
เลยเข้ามาเรื่อยๆครับ
ทั้งวันเหรอ
เข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละ
อ๋อ เที่ยวเที่ยวเที่ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไป อะไรนะ
ขอปัน
เกาะปันยี พังงาครับ ลุงครับเราจะไปลงเรือที่ไหนครับจะไปเกาะปันยี
อ่าวปอก็ได้ครับอ่าวปอก็ได้ที่ไอ้แหลมทรายก็ได้ แหลมทรายอ่าวปอมีทั้งนั้น
อ๋อ ครับที่พังงานะ
ไม่ ที่เข้าทางเมืองใหม่เข้าทาง
อ๋อ
ออนไอของทางหลวงไปครับทางเข้า ออนทางหลวงไป
อ๋อ
ตรงนั้นก็ไปได้ใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
เข้าไปได้เลย รถไปจากนี่มาถึงที่ป้อมทางหลวงแล้วนะครับ
ครับครับ
พอถึงนู้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป แหลมทรายแหลมทรายแล้วก็ไปแหลมทรายก็มีท่าเรือไปเกาะลันตีบางโลบางโลก็มี
อ๋อ
ไปกี่ชั่วโมงอะถ้าตอนนี้ไป จากขึ้นเรือไปที่เกาะกี่นาทีกี่นาที
มันแล้วแต่เรือเร็วนะครับถ้าเรือเร็วก็อย่างนี้ก็เป็นชั่วโมง
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าไปลงที่พังงาเหรอครับ
ทางมาก็ต้องไปที่ นี่เรือที่
อ๋อ
ที่ พรไหลไป
ครับ
ครับทางไปพังงา
ผมว่าจะขับรถไปที่พังงา
นะครับ
ครับ
พังงาก็ได้ครับก็มี
ถ้าไปลงเรือที่พังงา
มันจะใกล้ จะใกล้กว่าไหมหรือว่าพอกัน
ได้ แล้วก็พอๆกันครับไปทางนี้ก็จะไปทางนี้
อ๋อมันจะวนมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็ไปนี่ฝั่งนี้ก็มานี่
ครับครับครับอ๋อ
ก็พอๆกัน
พอๆกัน
ถ้าไปธุระพังงาก็ไปพังงาดีกว่า
ครับ ผมว่าจะไปพังงา
ก็ไปตรงที่ ไปลงท่าเรือที่สามช่องนั่นแหละ
สามโคก
สามช่อง
อ๋อสามโคกเนาะ
สามช่อง
อ๋อสามช่อง
เขาเรียกสามช่องครับ
อ๋อสามช่อง
อ๋อสามช่อง
พรไอ้ ที่ ทางไหลตรงนั้นแหละ
ครับครับครับ
ไปทางบายพาสนี่แหละทางบายพาสก็เข้าตรงโคกลอย
ครับครับ
ครับไปทางบายพาส
อ๋อ
เข้าลอยไปเข้าไป ใช่
ครับ
มันยกไปโคกลอย
อ๋อ
มันก็ไปทาง ทางบายพาสไปบายพาสทางลง
ครับครับ
ไปถึงแล้วก็ ถ้าไปถึงตาไหลก็เข้าไปบ้านตาไหล
ครับครับ
แล้วไปผ่านป่า
อ๋อ
มันมีป่า
ครับผมขอบคุณครับ
เข้าไปแล้วไปลงที่สามช่องนั่นแหละ
ครับ
มีป้ายอยู่ครับป้ายข้างทางก็มี
สามช่องเนาะ ผมจะเข้าไปพังงาก่อนแล้วก็ค่อยไปตาม
แล้ว จะไปเที่ยวเกาะไหนเกาะไหนก็บอกไป
ที่พังงามีที่เที่ยวเยอะไหมครับ
ก็มีเรื่องกันครับ
ก็เยอะอยู่เนาะ
ครับ เกาะแก้วเกาะตาปูเกาะตาปูอันตอเล็กมีเยอะมีเยอะ
ครับอ๋อแล้วชายหาดเยอะไหมครับ
มันก็ เป็นเกาะถ้าหาก็หาที่อยู่ที่เกาะครับ
อ๋อ
อยู่ที่กลางเกาะ
อ๋อ รถผม
ไอ้อย่างที่นี่มันหาแบบนี้เนี่ยนู่นมันหาที่เกาะ
ครับ ครับครับ
ครับ
อ๋อ
บอกไปแบบนั้นครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณลุง
ห้องน้ำนี่เข้าตรงนี้
ครับ เรื่องห้องน้ำครับ นี่นะ
อ๋อเช่าบ้านหลังนี้เลยอ่ะ
ตอนในพอตอน